Hello, how are you? <coughs> This one <coughs> Pattaya Road go Jomtien กำลังไปจอมเทียนครับ ให้ดูว่าบรรยากาศ พัทยา นะครับ พัทยาช่วงโควิด เป็นแบบไหน เนี่ยนะครับ ห้างร้านต่างๆเงียบเหงาครับ ครับติดขายคอนโดขายเซลล์ ขายเซลล์เช่า ติดป้ายกันเต็มเลยครับ นะครับ นี่ก็นี่นะครับ ฟอเรน สถานที่ต่างๆ ก็ ไปตามเศรษฐกิจนะครับ เศรษฐกิจไม่ดีครับช่วงนี้ ช่วงโควิด นะครับ ไม่มีฝรั่งเดินเลย นะครับปกติจะมีพวกแถวนี้จะเป็นพวกรัสเซียอยู่ครับ จะเป็นพวกรัสเซียพวก สวีเดนนอร์เวย์ครับ แถวพัทยา แต่ช่วงนี้ไม่มีเลยครับ ดูนะครับ <coughs> สองข้างทางไม่มีฝรั่งเดินเลย เดี๋ยวเราจะไปดูจอมเทียนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่ามีลูกค้าไหม นะครับติดป้าย แต่ละสถานที่ติดป้ายเช่าเซ้งนะครับตรงนั้นก็ปิดนะครับปล่อยทิ้งเลยนะครับโล่งๆ นั่นอีกนะครับ ตรงนั้นก็ปล่อยทิ้งเลยครับร้านอาหาร พูม่า ครับ ดูสถานการณ์นะครับ นะครับ แกรนด์คาริเบียนนะครับก็ปกติรัสเซียสวีเดนนอร์เวย์จะพักอยู่ที่นี่เยอะครับเป็นคอนโดให้เช่า เนี่ยครับ ไม่มีลูกค้าต่างชาติเลยครับ ไม่มีให้เช่าเลย นะครับ ก็เนี่ยนะครับ Look on Pattaya. Don't have so many people. เดี๋ยวเราจะไปดูจอมเทียนกันนะครับ นะครับจอมเทียน ชายหาดจอมเทียนครับ โอ้ น้ำขึ้นนะครับน้ำกำลังขึ้นนะครับ ก็ นะครับ บรรยากาศ เงียบเหงา ครับ วันนี้ วันหยุดนะครับเป็นวันหยุดยาว ดูนะครับไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ครับ รถก็ไม่ถึงกับแน่นมากไม่ถึงกับเต็มครับ รถไม่ค่อยเยอะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ รถยังมีพื้นที่ว่างอยู่ครับ ก็คนไม่ค่อยเยอะครับ นะครับ นะครับ พัทยา Music Festival ครับ ตั้งเวทีนะครับ อันนี้จะ เวทีจอมเทียนครับ ครับ Music Festival นะครับเริ่มพรุ่งนี้ครับ อันนี้มีจุดคัดกรองครับ ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับร้านค้าขายของ จอมเทียนจะเป็นอีกสถานที่หนึ่งครับ Music Festival อันนี้น่าจะเป็นเวทีพวก ลูกทุ่งครับ
ผมขอฮาร์ดดิสก์รอบหนึ่ง
น่าจะเป็นพวก นักร้องลูกทุ่งอยู่จอมเทียน แล้วทางชายหาดพัทยาก็จะมี3เวทีครับ นะครับก็ ไม่ค่อยแต่ก็โอเคอยู่ครับก็พอถือว่าพอมีลูกค้าอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับเยอะเหมือนแต่ก่อนครับ นะครับ ดูนะครับ เราจะไปดู เวทีดนตรีนะครับออดิชั่น งาน Music พัทยา Festival พัทยา Music Festival 11 12 ครับ ออดิชั่นครับ
G A A A T A。
งานพัทยา Music Festival ครับเริ่มพรุ่งนี้ครับ วันที่ 11 12 ธันวาคมครับ ครับบรรยากาศชายหาดจอมเทียนก็ รถเยอะอยู่ครับ พอได้ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากครับปกติรถจะเต็มครับช่วงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ